เรื่องยานรบวันสิ้นโลก ต้นกล้าแห่งระบบข้ามโลก ตอนที่หนึ่ง สามวันก่อนโลกดับ เสียงไซเรนกรีดลั่นบนท้องฟ้าเหนือ กรุงเทพมหานคร เมืองที่เคยเต็มไปด้วยแสงสี กลับกลายเป็นเวทีรบระหว่างสิ่งมีชีวิตจากยุคก่อนประวัติศาสตร์กับผู้รอดชีวิตเพียงหยิบมือ กล้าหนีไป มันกำลังมาทางนี้ ต้นกล้าผลักร่างของเพื่อนร่วมทีมออกไป จากเขี้ยวของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ที่โผล่จากฟ้าผ่ามิติ ก่อนที่มันจะสะบัดกรงเล็บตวัดลงมาเสียบทะลุร่างเขา รอยยิ้มของเพื่อนคนหนึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น ก่อนที่สติจะดับวูบ ระบบเริ่มต้นใหม่ การย้อนเวลาสำเร็จ เสียงสังเคราะห์อันเย็นเยียบดังขึ้นในหัวต้นกล้า เขาสะดุ้งตื่นจากเตียง ในห้องเช่าขนาด หก ตารางเมตร ย่านห้วยขวาง เหงื่อชุ่มหลัง หายใจไม่ทั่วท้อง เขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดู วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า อีกสามวันก่อน โลกจะแตก เขาพึมพำ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นทหารรับจ้างที่อยู่รอดจากวันสิ้นโลก มาได้ถึงหนึ่งปีต่อสู้กับไดโนเสาร์ยุคแผ่นดินโลก คู่ขนานทับซ้อน แต่ถูกหักหลัง โดยพวกพ้องแล้วตายอย่างน่าสมเพช แต่วันนี้เขากลับมาอีกครั้ง พร้อมระบบใหม่ในหัว ระบบยานพาหนะสุดแกร่ง ยานต้นแบบปลดล็อก Hummer ดี เอ็กซ์ หนึ่ง ระดับ C สามารถอัปเกรดเมื่อได้คะแนนจากการฆ่าศัตรู หรือรับสาวงามเข้าทีม เสียงระบบตามมาพร้อมภาพสามมิติของรถหุ้มเกราะติดปืนกลที่โผล่ตรงหน้า แบบนี้เอง คราวนี้กูจะไม่ให้ใครหักหลังอีก ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น
ขอโทษค่ะ พี่อยู่ไหม หนูอยู่ห้องข้างๆ ลืมกุญแจในห้อง ขอใช้โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ประตูเปิดออกสาวสวยในชุดนักศึกษา ยืนอยู่ตรงหน้าผมยาวประบ่าหน้าหวาน ดวงตาใสเธอคือ ฝ้ายหญิงสาวที่เขาจำได้แม่นในชีวิตก่อน เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ตายเพราะเขาไม่ยอมช่วยในเวลานั้น แต่ตอนนี้เขาจะไม่ทำพลาดอีกเข้ามาสิ ต้นกล้ายิ้มอย่างใจเย็น เมื่อฝ้ายก้าวเข้ามาในห้องภาพโฮโลแกรมโผล่ขึ้นกลางอากาศ ระบบตรวจพบผู้หญิงตรงตามเงื่อนไขสแกนร่างกายเสร็จสมบูรณ์ ผู้ใช้งานได้รับรางวัลปืนพกพลังจิต แอล วี หนึ่ง ต้องการชวนฝ้ายเข้าทีมหรือไม่ หากตกลงจะมีผลผูกพันตามกฎระบบ หนึ่ง หากหัวหน้าทีมตายสมาชิกทั้งหมดจะตายตาม สอง ห้ามเปิดเผยระบบแก่คนนอกทีมเด็ดขาด สาม สมาชิกหญิงจะได้รับสัญญาเชื่อมต่อชีวิตกับยาน ต้นกล้ามองเธอ เธอยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยากรอดจากวันสิ้นโลกไหม เขาถามเสียงเรียบ
ฝ้ายเลิกคิ้ว หมายถึงอะไรคะ
ถ้าเธอตอบตกลงตอนนี้ ฉันจะทำให้เธอรอดจากหายนะที่กำลังจะมาถึงภายในสามวันข้างหน้า แต่เธอจะต้องเชื่อใจฉันทุกอย่าง คุณต้องการเข้าร่วมทีมกับต้นกล้าหรือไม่ ตกลงทับปฏิเสธ ตอนที่สองฝ้ายตกลง จุดเริ่มต้นของทีมชีวิต นิ้วเรียวสวยของฝ้ายลอยอยู่เหนือปุ่มคำว่าตกลง โดยที่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ภาพโฮโลแกรมที่ปรากฏตรงหน้า เธอไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันชัดเจนเหมือนของจริง เกินกว่าจะเป็นแค่แอปมือถือ
นี่มันอะไรเนี่ย พี่กล้า ฉันฝันอยู่หรือเปล่า เธอถอยหลังเล็กน้อย หายใจไม่ทัน เหงื่อผุดขึ้นตรงขมับ
ต้นกล้ายกมือขึ้นวางบนไหล่เธอเบาๆ ไม่ใช่ฝัน และถ้าเธอยังอยากมีชีวิตรอดจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสามวันข้างหน้ากดตกลง เขาพูดด้วยแววตาที่หนักแน่นจนฝ้ายลังเลอยู่นาน สุดท้ายเธอก็ยื่นมือไปกดคำว่าตกลง ติง ฝ้ายได้เข้าร่วมทีมของคุณเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อพันธะชีวิตกับหัวหน้าทีมต้นกล้า คุณได้รับแต้มระบบบวก สองร้อย จากการรับสมาชิกทีมระดับความเข้ากันสูง ปลดล็อกอุปกรณ์ใหม่ Dagger Plasma มีดพลังพลาสมา ทันใดนั้น รอยแสงสีฟ้าพาดผ่านอากาศ กล่องโลหะเล็กๆ โผล่ขึ้นบนโต๊ะไม้เก่าในห้อง มันเปิดออกมาอัตโนมัติ มีดสีดำขอบเรืองแสงสีน้ำเงินนอนนิ่งอยู่ภายใน
ฝ้ายสะดุ้ง นี่มันของจริงเหรอเนี่ย มันเหมือนในหนังเลย พี่กล้า นี่พี่เป็นใครกันแน่
แค่คนที่เคยพลาด แล้วได้โอกาสกลับมาแก้ไข เขาพูดเบาๆ ก่อนจะเดินไปเปิดหน้าต่าง ริมถนนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงรถยนต์ ตอนนี้กลับดูเงียบเหงา เพราะต้นกล้ารู้ดี หลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง รอยแยก แห่งแรกจะเปิดขึ้นที่แยกอโศก และสิ่งที่ออกมาจะไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ธรรมดา แต่มันคือสิ่งมีชีวิตจากโลกคู่ขนาน ที่วิวัฒนาการมาเพื่อล่าโดยเฉพาะ
พี่จะพาฉันไปไหน ฝ้ายถามขึ้นในที่สุด
ไปเอารถต้นกล้า หยิบเสื้อคลุมหนังเก่าใส่ แล้วเดินไปทางประตู แล้วก็ไปฆ่าศัตรูตัวแรกของเรา เพื่อเริ่มสะสมแต้ม ภารกิจระบบ ขับยานต้นแบบ ฮัม เอ็ม เอ ดี เอ็กซ์ หนึ่งสังหารเป้าหมายกลุ่มแรกที่รอยแยกอโศกภายใน สิบสอง ชั่วโมง รางวัล หนึ่งพัน แต้มบวกปืนกลติดรถ แอล วี สอง บวกเชื้อเพลิงพลังงาน อีเทอร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ยี่สิบ นาทีต่อมา รถตู้เก่าที่จอดทิ้งไว้ในอู่ร้าง ย่านพระรามเก้าถูกเปิดออก ต้นกล้ายื่นมือแตะลงบนพวงมาลัยโลหะทั้งคันสั่นสะเทือน ก่อนที่มันจะแตกกระจายเผยให้เห็นแกนกลางของ เอช ยู เอ็ม เอ็ม อี อาร์ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง รถหุ้มเกราะล้อใหญ่ติดปืนกลบนหลังคา
ฝ้ายยืนตะลึง ปากค้าง นี่มันรถอะไรเนี่ย
ยานแม่ของเรา ต้นกล้าขึ้นที่นั่งคนขับ ขึ้นมาแล้วคาดเข็มขัดไว้ให้แน่น หลังจากนี้โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รถคำรามเสียงดังก้องแล้วพุ่งออกไปในค่ำคืนที่เงียบสงัด มุ่งหน้าสู่รอยแยกที่กำลังจะเปิดขึ้น กับการเริ่มต้นใหม่ของชายผู้เคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง และนี่คือแค่จุดเริ่มต้นของการล่าข้ามโลก ที่มีหัวใจหญิงสาวเป็นกุญแจสำคัญ ตอนที่สาม รอยแยกอโศกและการล่าครั้งแรก เสียงเครื่องยนต์ของ ฮัม เอ็ม เอ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง คำรามลั่นไปตามถนนร้างกลางย่านอโศกเวลาเที่ยงคืน เงาของตึกสูง ทอดยาวปกคลุมถนนเหมือนปากหลุมศพ ท่ามกลางแสงจันทร์ขมุกขมัว ฝ้ายยังไม่หายตกใจนั่งกอดตัวเองอยู่เบาะข้างคนขับ
มันเงียบเกินไป เธอพึมพำ
เงียบก่อนพายุใหญ่เสมอ ต้นกล้าตอบเสียงเรียบ เขามองจอเรดาร์ของระบบ เส้นกราฟเริ่มไหว ความปั่นป่วนของมิติ เริ่มขยายเป็นวงกว้าง สัญญาณรอยแยกแรกที่ระบบเคยแจ้งไว้ในชีวิตก่อนกำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้งตรงหน้า ติ้ง รอยแยกมิติเปิดขึ้นไดโนเสาร์สายพันธุ์ข้ามโลกเริ่มรุกราน เป้าหมาย Velociraptor Rex ลูกผสมระหว่างแรปเตอร์กับสิ่งมีชีวิตจากมิติมืด เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง กลางถนนอโศก แสงฟ้าสีม่วงแลบขึ้นจากพื้น แอ่งพลังงานทรงกลมแตกตัวอย่างรวดเร็ว ก่อนที่สิ่งมีชีวิตสีขา ร่างเพรียวแต่กล้ามเนื้อแน่น แผงหลังเหมือนปีกค้างคาวและตาสีแดงเรืองแสงจะกระโจนออกมาหลายตัว ฝ้ายร้องกรีด ต้นกล้าเหยียบเบรกแรง จนรถสไลด์เบียดข้างตึกจับให้แน่น ระบบ เปิดโหมดโจมตีอัตโนมัติ ปืนกลหลังคาออนไลน์ อัปเกรด ปืนกล แอล วี สอง กระสุนปลิดชีพอัตโนมัติ ยิงหัวอัตโนมัติ แกรก แกรก ปืนกลสองกระบอกพับขึ้นจากหลังคาเล็งเป้าอัตโนมัติ เสียงคำรามของไดโนดราก้อนดังก้องทั้งถนน ก่อนที่กระสุนชุดแรกจะพุ่งทะลุหัวมันเสียงดัง ปังปังปังฆ่าสำเร็จ บวกห้าสิบแต้มฆ่าสำเร็จ บวกสี่สิบห้าแต้มฆ่าสำเร็จ บวกห้าสิบห้าแต้มฝูงแรกโดนยิงร่วงอย่างง่ายดาย แต่ต้นกล้ารู้ดีศัตรูตัวจริงยังไม่มา อยู่นิ่งๆฝ้ายอย่าออกจากรถเด็ดขาด
แต่พวกนั้น มัน ฝ้าย มองไปข้างหน้า น้ำตาคลอ
เพราะสิ่งที่ออกมาจากรอยแยกถัดไปคือสัตว์ร้ายขนาดใหญ่กว่ารถบัส ยืนสองขาลำตัวยาวกว่า เจ็ด เมตรลำคอ มีหนามขากรรไกรเต็มไปด้วยเขี้ยวเรืองแสงมันคำรามหนึ่ง ที่กระจกตึกฝั่งตรงข้ามแตกเป็นเสียงๆเป้าหมายระดับ B บวก Veloci Drag Rex ผู้นำฝูงฆ่ามันเพื่อปลดล็อกร้านค้าระดับสองกำลังดี ต้นกล้ายิ้มมุมปาก เขาเหยียบคันเร่งรถพุ่งตรงเข้าหาศัตรูทันที ระบบปลดล็อกโหมดขับเคลื่อนพิเศษ อัดพลังเสริม สาม วินาที ฝ้ายคาดเข็มขัดแน่น ปังงงงรถพุ่งเข้าชน Veloci Drag Rex อย่างจัง มันกระเด็นไปกระแทกเสาไฟฟ้าหักโค่น แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ทันที ส่งเสียงคำรามสะเทือนเมือง แล้วพุ่งเข้าใส่รถอีกครั้ง ติ้ง ระบบแจ้งเตือน ยาน ได้รับความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ต้นกล้าดึงมีดพลังพลาสมาจากกล่องด้านข้างแล้วเปิดประตูรถ
พี่จะไปไหนฝ้ายร้องลั่น
ฆ่ามันด้วยมือตัวเองจะได้แต้มเต็ม ต้นกล้ากระโจนออกจากรถสไลด์ตัวหลบกรงเล็บแรก พลิกมีดขึ้นแทงตรงข้อคอศัตรูพลาสมาสีฟ้าลุกไหม้ผิวหนังสัตว์ร้าย จนมันกรีดร้องลั่นมืออีกข้างคว้าระเบิดช็อตไฟฟ้าจากเข็มขัดขว้างเข้าปากมันตูม สัตว์ร้ายทรุดลงแต่ยังไม่ตาย ต้นกล้าเหวี่ยงมีดลงกลางหัวแสงฟ้าสว่างวาบสุดท้ายก่อนที่มันจะเงียบสนิท ค่าเป้าหมายระดับ B บวกสำเร็จได้รับแต้มบวก ห้าร้อย ปลดล็อกร้านค้าระดับ สอง ไอเทมใหม่ โล่พลังงานปืนแม่เหล็ก ชุดเกราะพลังงานเบา ต้นกล้าหันกลับไปทางรถฮัมเออร์ ที่ฝ้ายยังมองเขาด้วยสีหน้าตกตะลึง เธอเห็นหรือยังว่าโลกหลังจากนี้มันโหดขนาดไหน
พี่ พี่ฆ่ามันได้คนเดียว
และนี่แค่ตัวเบี้ยตัวแรกเท่านั้น เขาหยิบมีดขึ้นมาเก็บใส่ซองเอ่ยด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น จากนี้เราจะล่ามากกว่านี้ และเธอจะไม่ใช่แค่ผู้โดยสารในรถคันนี้อีกต่อไปฝ้าย ตอนที่ สี่ เซรั่มพลังกล้ามผู้กลืนกินวิวัฒน์หลังจากฆ่า Veloci Drag Rex ได้ ต้นกล้ากลับเข้ามานั่งในฮัมเออร์รถ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง อีกครั้ง ฝ้ายยังคงมองเขาด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ
พี่ พี่ฆ่าสัตว์ประหลาดนั่นได้จริงๆ
นี่คือสิ่งที่โลกใบนี้จะเป็นหลังจากวันสิ้นโลก อีกไม่กี่วัน เธอก็จะได้เห็นมากกว่านี้ ติ๊ง ระบบแจ้งเตือน ปลดล็อกร้านค้าระดับ สอง เปิดรายการสินค้าใหม่ บนจอกลางคอนโซลเด้งขึ้นมาเป็นหน้าร้านค้าโฮโลแกรม รายการสินค้าใหม่ ปรากฏขึ้นพร้อมรายละเอียด ร้านค้าระดับ สอง หนึ่ง เกราะพลังงานเบา แอล วี หนึ่ง สามร้อย แต้ม ลดความเสียหายกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์กัน ฟันกรงเล็บระดับ A ได้ หนึ่ง ครั้ง สอง ปืนแม่เหล็ก เอ็ม เอ็กซ์ จี สิบสอง สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม ยิงทะลุเกราะระดับ B มีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ สาม เซรั่มกล้ามเนื้อ Mutant G ห้าร้อย แต้ม เพิ่มพละกำลังบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราว สิบ นาที เสริมความทนทานของกล้ามเนื้อระดับ สอง มีโอกาสกลายพันธุ์ถาวรในระดับต่ำ สี่ ยาเร่งฟื้นตัว Regen X สองร้อยห้าสิบ แต้ม ฟื้นฟูบาดแผลหนักได้ภายใน สามสิบ วินาที เพิ่มภูมิต้านทานระดับไวรัสมิติ ต้นกล้าเลื่อนสายตามาดู Mutant ดี จี แล้วหัวเราะในลำคอเบาๆ ถ้าจะอยู่รอดในโลกใหม่ พลังแบบนี้จำเป็น เขากดซื้อทันที ใช้แต้มที่ได้จากการฆ่าเมื่อครู่ ติ้ง ซื้อ Mutant G สำเร็จ เก็บไว้ในคลังยานพาหนะ ขณะที่ฝ้ายกำลังจ้องมองหน้าจออย่างสงสัย ต้นกล้าหยิบขวดยาสีเขียวเรืองแสงออกมาดู
นี่มันคืออะไรนะพี่
เซรั่มที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้สู้กับปีศาจมิติได้
แล้วพี่จะใช้มันเหรอ
ต้นกล้าเพียงแค่ยิ้มก่อนเปิดเสื้อขึ้น แล้วแทงเข็มฉีด ยาเข้าที่หน้าท้อง ติ้ง ยา Mutant กำลังทำงานกล้ามเนื้อเริ่มกลายพันธุ์ เขารู้สึกถึงพลังงานที่พลุ่งพล่านราวกับไฟฟ้าไหลไปตามเส้นเลือดเส้นเอ็นขึ้นชัด ตามแขนลำตัวแน่นเหมือนหิน และความเจ็บปวดเหมือนร่างกำลังเปลี่ยนแปลงภายในอะโกก ฝ้ายตกใจรีบ จะเข้าไปประคองแต่ต้นกล้ายกมือห้าม ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะจบ สิบวินาทีผ่านไป ร่างกายเขาสงบนิ่งขึ้น กล้ามเนื้อแน่น แต่ไม่บวมดูเป็นร่างนักล่าที่แท้จริง ระบบแจ้งเตือน กลายพันธุ์ระดับต่ำร่างกายแข็งแรงขึ้นสองเท่า พละกำลังบวกยี่สิบ ความเร็วบวกสิบห้า ทนทานบวกสิบ ต้นกล้ายืดตัวขึ้น เอาล่ะ ทีนี้ถึงเวลาล่าแบบจริงจังแล้ว
ฝ้ายกลืนน้ำลาย แล้วพึมพำว่า พี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้ว
ถ้าอยากรอด เธอก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน ต้นกล้ามองเธอนิ่ง หรือตายไปพร้อมกับโลกเก่านี้ ตอนที่ห้า ทีมแรกแห่งโลกใหม่
ฉันจะเข้าทีมพี่
คำพูดของฝ้ายดังขึ้นมาในรถอย่างแน่วแน่ ขณะที่ต้นกล้ากำลังเช็คสถานะใหม่ของตนเองผ่านจอมอนิเตอร์ระบบ เขาหันกลับไปมองเธอแววตานิ่ง แน่ใจเหรอ ถ้าเข้าทีมฉัน กฎของระบบจะมีผลทันที
ฝ้ายพยักหน้า ฉันไม่มีครอบครัวแล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีทางหนี ไม่มีที่ปลอดภัย ถ้าจะตาย ฉันขอตายในที่ที่ยังมีโอกาสรอด
ระบบต้นกล้าพูดเสียงเรียบ เปิดเงื่อนไขการเข้าทีม ติ้ง มีผู้สมัครเข้าร่วมทีม ชื่อ ฝ้ายทับสถานะ พร้อมรับกฎกฎของทีมระบบยานพาหนะ Apocalypse ดี เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง หากผู้นำทีม ต้นกล้า ตาย สมาชิกทุกคนจะตายพร้อมกัน สอง ห้ามเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับระบบกับบุคคลนอกทีม สาม ผู้หญิงที่เข้าทีมจะถูกระบบสแกนความเข้ากันได้ หากผ่านจะปลดล็อกรางวัลพิเศษ สี่ สามารถซื้อสิทธิ์อัปเกรดให้กับสมาชิกในทีมได้โดยใช้แต้ม ห้า สมาชิกในทีมสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่พิเศษภายในยานพาหนะอ่านทุกข้อให้ชัด เขาย้ำ
ฝ้าย อ่านช้าๆ ทีละบรรทัด ก่อนจะพูด ฉันรับได้ทุกข้อ
ติ้ง ยืนยันการเข้าร่วมทีมสแกนสมาชิกความเข้ากันได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รางวัลปลดล็อก อุปกรณ์ล่องหนชั้นเบาบวกแต้มระบบ สองร้อย เปิดใช้งานสิทธิ์ผู้ติดตาม ฝ้าย สถานะสมาชิกทีมหลักต้นกล้าพยักหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมอพอคาลิปส์ฝ้ายมองจอด้วยตาโต ก่อนจะหยิบอุปกรณ์บางเฉียบสีดำที่เพิ่งโผล่ขึ้นจากช่องเก็บของกลางคอนโซลขึ้นมา
นี่มัน อะไรพี่
ใส่ไว้ที่ข้อมือ มันจะ sync กับสัญญาณระบบทันที ลองกดที่โลโก้รูปตาเธอทำตาม และทันใดนั้น ตัวเธอทั้งร่างก็หายวับไปจากสายตา
ฝ้ายกดอีกครั้ง แล้วปรากฏตัวกลับมา ระบบพี่นี่มัน เหนือกว่าเกมออนไลน์อีก
นี่แค่เริ่มต้น ต้นกล้าหยิบแผนที่ประเทศไทยบนจอขึ้นมา อีกสามวันโลกจะพัง เราต้องหาทีมต้องหาพื้นที่ปลอดภัย และต้องอัปเกรดยานพาหนะให้พร้อมก่อนพวกมันจะมา เขากดจุดหนึ่งที่แผนที่ป่าเขาใหญ่ที่นั่น มีแหล่งพลังงานจากมิติคู่ขนานรั่วไหลออกมา พวกกลายพันธุ์มักจะปรากฏตรงจุดที่มีพลังมากที่สุด และระบบเคยแจ้งว่าชิ้นส่วนต้นแบบของยานระดับเทพอาจตกอยู่ที่นั่น
ฝ้ายสบตาเขา พี่หมายความว่า
เราจะไปล่าของจากโลกอื่น ติ๊งภารกิจเสริม ค้นหาชิ้นส่วนคอพลังงานต้นแบบ รางวัล ระบบเสริมป้อมปืนอัตโนมัติ บวกการอัปเกรดระดับยานพาหนะ ต้นกล้าเหยียบคันเร่ง ฮัม เอ็ม อาร์ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำก่อน พุ่งออกจากปั๊มน้ำมันร้างสู่เส้นทางลึกในประเทศไทย ที่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นสนามรบแห่งวิวัฒนาการ ฟังจบแล้วเมาส์ไว้นะ จะได้ทำต่อ